ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดย iMobile ดี ที วี Series
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีวันนี้ค่ะอาจารย์จุฑามาศณสงขลาจะมาเลือกหินสีให้เหมาะกับนี่ดวงแบบนี้คนเกิดวันนี้จะได้รู้ว่าควรจะเป็นสีประเภทไหนนะคะที่จะได้เสริมเรื่องของความรักเรื่องของสร้างเสน่ห์ให้คนรอบข้างนั้นเมตตาเราค่ะ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรามาพูดกันถึงเรื่องหินความรักนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการเลือกหินและการสวมใส่หินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแฟชั่นอย่างเดียวนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหินแท้จะต้องมีคลื่นพลังงานที่ดีค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ซีรีส์แรกเลยก็คือสำหรับคนโสดค่ะ คนไม่มีแฟนและก็อยากมีแฟนนะคะ อันนี้ชื่อว่าหิน Moonstone ค่ะ เสริมให้คนเนี่ยมองเราแล้วมีความรักความชอบ ดึงดูดสายตาของเพศตรงข้าม และก็ดึงดูดความรักความนิยมชมชอบจากผู้คนรอบข้างมาหาเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมาก็คือ rose quartz ค่ะ rose quartz สีชมพูหวานๆเนี่ยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่า rose quartz มีคุณสมบัติในเรื่องของการเสริมเสน่ห์ เสริมความรัก เสริมความเมตตาเอ็นดู และก็การให้อภัยกัน ต่อมาก็คือหิน rhodochrosite ค่ะ เป็นหินที่จะเสริมในเรื่องของคนที่แต่งงานกันแล้ว อยู่กินกันแล้วค่ะ หิน rhodochrosite เนี่ยจะช่วยประสานความเข้าใจกันค่ะ ช่วยให้คนสองคนที่อยู่บ้านเดียวกันพูดกันรู้เรื่องนะคะ แต่เหนืออื่นใดค่ะ อาจารย์นำสามชนิดนี้มาร้อยรวมกันด้วยนะคะ เราเรียกว่าหินมนตรามหาเสน่ห์ค่ะนะคะ ใส่เส้นเดียวไปเลยก็จะเสริมดวงชะตาของคนที่มีรักและอยากมีรักให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาครอบครัว คู่ครองคนรักไม่ซื่อสัตย์นอกใจ มีหินอีกชนิดหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเอนิโอไลท์ คนทั่วไปจะรู้จักในชื่อของ ruby with zoisite นะคะ เพราะว่าเป็นหินสีเขียว ruby with zoisite เนี่ยมีคุณสมบัติเด่นที่สุดเลยคือเป็นหินเรียกรักกลับคืนค่ะ เขาจะเสริมให้เราเนี่ยคนที่สวมใส่อยู่มีอารมณ์ดีขึ้นนะคะ อารมณ์จิตใจดีมีชีวิตชีวา ไม่ว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องครอบครัวแค่ไหนก็ตาม พอเราพูดดีเราอารมณ์ดี อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะกลับมาคืนดีกับเราคุยกับเราได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพค่ะ รอฟังกันให้ดีนะคะ อาจารย์จะมีหินที่จะเสริมเรื่องสุขภาพในด้านต่างๆ มาแนะนำกันค่ะ